สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจ สาระเศรษฐศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก่อนที่จะเข้าบทเรียน เรามาทบทวนเนื้อหาเรื่องเงิน และประเภทของเงินกันเถอะค่ะ เงิน หมายถึง สิ่งที่ผู้คนในสังคมได้สมมุติขึ้น เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ สมมุติเช่น ถ้าเราไปห้างสรรพสินค้า เราจะต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้า โดยประเภทของเงินมี สาม ประเภทคือ หนึ่ง เหรียญกษาปณ์ ออกโดยกรมธนารักษ์ สอง ธนบัตร ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย สาม เงินเครดิต ออกโดยธนาคารพาณิชย์ เมื่อเรารู้ความหมายของเงินและประเภทของเงินแล้ว ดังนั้นเงินจึงเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดการผลิต และช่วยขับเคลื่อนสินค้า จากแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภค และเงินยังทำหน้าที่ซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ผู้ขายให้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า ส่วนผู้ซื้อชำระเงินให้เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า สอง เป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า โดยสามารถเก็บสะสมเงินแทนการเก็บสินค้าและบริการ คือสินค้าอาจเสื่อมคุณภาพ ทำให้มูลค่าลดลงได้ เช่น มีเงิน หนึ่งพัน บาท สิบ ปีผ่านไป เงินยังมีมูลค่าเท่าเดิม ต่างจากสินค้าและบริการ เช่น รถจักรยานยนต์ เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี รถจักรยานยนต์ก็จะมีมูลค่าลดลงและเสื่อมสภาพไป สาม เป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้า กล่าวคือ เมื่อสังคมนั้นยอมรับให้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แสดงว่าเงินเป็นมาตรฐานของสังคม ที่ใช้ในการชำระหนี้ตามกฎหมาย สี่ เป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราจะลงทุนในการขายของ หรือเปิดร้านขายของ เราต้องใช้เงินในการลงทุน เงินจึงเป็นปัจจัยหลักในการผลิตสินค้าและบริการ ห้า เป็นเครื่องกำหนดราคาสินค้าแต่ละชนิด การแสดงราคาเป็นหน่วยมาตรฐานของเงิน ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเปรียบเทียบสินค้าและบริการได้ เช่น น้ำมันพืชยี่ห้อ เอ ราคา หกสิบห้า บาท ส่วนน้ำมันพืชยี่ห้อ บี ราคา ห้าสิบหก บาท ผู้บริโภคจะเปรียบเทียบราคาและเลือกสินค้าที่มีราคาถูก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้และทำความรู้จักหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจกันไปแล้ว งั้นเรามาทบทวนอีกครั้งกันเถอะ หนึ่ง เงินเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ สอง เป็นเครื่องรักษามูลค่าสินค้า โดยสามารถเก็บสะสมเงินแทนการเก็บสินค้าและบริการ สาม เป็นมาตรฐานชำระหนี้ในภายหน้า สี่ เป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการ และ ห้า เป็นเครื่องกำหนดราคาสินค้าแต่ละชนิด ในบทเรียนถัดไป เราจะมาเรียนเรื่องสกุลเงินที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศกันค่ะ